สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะในวันนี้เนี่ยเราจะมาอยู่กันในคอนเทนต์ของ 6 ความจริงเกี่ยวกับ Zhongli ที่คุณอาจไม่เคยรู้นะครับหรือถ้าพูดตามปกคลิปก็คือ 6 สิ่งที่ Zhongli ไม่เคยจะบอกคุณนั่นแหละ ซึ่งในทั้ง6หัวข้อเนี่ยผมก็คัดมาอย่างดีแล้วนะครับว่ามันอาจจะมี ไม่แน่อาจจะมีบางข้อที่คุณอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้นะครับแต่เอาเป็นว่าทั้งหมด 6 ข้อเนี่ยจะมีข้อไหนที่รู้กันอยู่แล้วบ้างก็เดี๋ยวเอาไว้คอมเมนต์กันช่วงท้ายคลิปก็แล้วกันเนาะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกม 24 ชั่วโมง การันตีด้วยยอดผู้ติดตามหลักแสนคน เติมได้ทั้งใน Face ใน Line Instagram และเว็บไซต์ Richman Shop เติมถูกเติมไวไว้ใจ Richman Shop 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 Shop
Richman Shop ฉลอง 300,000 sub แจกยับซับกระจาย แจกหนักกว่า 70,000 บาท แจก Nothing Phone มือถือแฟชั่นสุดจี๊ด และหูฟัง Razer Hammerhead Pro หูฟังสำหรับเกมเมอร์ และ Gift Voucher มูลค่า 199 บาท มากกว่า100รางวัล พร้อมกิจกรรมชิงโชค 2 ชั้น อยากรู้ปะล่ะ อยากรู้ก็ทักมาเลยที่ Richman Shop ทั้งในเฟซและ Line
อย่างที่หนึ่งครับผมนั่นก็คือ Zhongli เนี่ยมีความสามารถพิเศษนั่นเองครับในที่นี้ผมไม่ได้หมายถึงความสามารถของการเป็นเทพนะครับในความสามารถพิเศษตรงนี้เนี่ยแต่หมายถึงความสามารถเฉพาะตัวต่างหาก ยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบกับมนุษย์ใช่ไหมก็จะอารมณ์เหมือนกับว่า สมมติคนนี้เขียนลายมือสวย อีกคนนึงเขียนลายมือแย่ คนที่ลายมือสวยก็จะดูเป็นเหมือนคนที่มีความสามารถพิเศษ หรือว่าเรียกว่าคนที่มีพรสวรรค์อะไรประมาณนั้นก็มันจะเรียกว่าพรสวรรค์ก็ไม่ได้เพราะว่าจริงๆถ้าคัดลายมือกันจริงๆสุดท้ายแล้วมันก็จะออกมาสวยแหละแต่เป็นว่า Zhongli เขาก็มีความสามารถพิเศษนั่นแหละครับซึ่งสำหรับตัวของ Zhongli เนี่ยก็จะมีความสามารถพิเศษในทางด้านของการแยกแยะวัตถุดิบครับจากที่เราเห็นในเรื่องของตัวเกมเนี่ยบางคนอาจจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า Zhongli เนี่ยสามารถมองแร่หรือว่าแยกแร่ต่างๆได้ค่อนข้างที่จะ แทบจะเรียกว่าด้วยตาเปล่ายังได้นะครับแต่ว่าไอ้ความสามารถตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้อะดิความสามารถของ Zhongli นะครับไม่ได้แยกแยะได้เฉพาะแร่ธาตุเว้ยแต่ความสามารถของเขาเนี่ยมันลึกไปยิ่งกว่านั้นอีกครับผมไปเจอข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจมากๆตัวของ Zhongli เนี่ยครับสามารถแยกแยะได้แม้กระทั่งส่วนผสมของอาหารในจานที่ตัวเองกินเว้ย ก็คือสมมติว่าคุณทำผัดกะเพราถ้าเป็นคุณเนี่ยผัดกะเพราหมูสับแล้วกันนะ สมมติว่าผมเอาผัดกะเพราหมูสับไปตั้งไว้บนโต๊ะเว้ยแล้วคุณก็บอกว่ามันมีอะไรบ้างแล้วคุณก็บอกว่ามันมีหมูมันมีกะเพราแล้วก็มีแบบว่านู่นนี่นั่นที่เกี่ยวข้องกับการทำใช่ปะแต่ว่าของ Zhongli เนี่ยเขาจะมองแบบลึกเข้าไปในระดับแบบที่เรียกว่าน่าจะเรียกว่าโมเลกุลก็อาจจะเป็นไปได้เลยก็ได้นะครับคือเขาแยกได้ทุกอย่างจริงๆก็คือสมมุติว่ามีคนวางยาพิษไว้ในกาน้ำชาเขาก็คือเขาก็สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยแบบว่าไม่ต้องดมกลิ่นไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นอ่ะก็ถือว่าเป็นความสามารถที่ค่อนข้างจะตึงพอสมควรนะครับ มาในส่วนของอย่างที่ 2 ที่ Zhongli ไม่เคยบอกคุณนะครับก็คือ Zhongli เนี่ยเป็นคนที่ชอบฟังเพลงนั่นเอง คือ ในข้อนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าคนอื่นรู้ไหมนะ แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยผมก็ค่อนข้างตกใจอยู่เหมือนกันนะครับที่ Zhongli เนี่ยเป็นคนที่ชอบฟังเพลงและชอบเพลงโอเปแบบว่าแนวโอเปร่าด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าหลังจากที่ผมไปหาข้อมูลมาเนี่ยรสนิยมของ Zhongli ก็จะออกแนวแบบชนชั้นสูงหน่อยๆประมาณนั้น ก็คือแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าจิบน้ำชาทำ ที่เรียกว่าทำเก๊กก็ไม่ได้ <laughs> ก็คือแบบว่าจิบน้ำชาแล้วก็แบบว่าฟังโอเปร่าโอ้โหโคตรสังคมชนชั้นสูง เอาเป็นว่าดูเหมือนกับว่าตัวของ Zhongli นะครับเขาจะชอบทั้งศิลปะหมายถึงว่ารูปภาพอะไรพวกนี้ด้วยนะครับคือชอบทั้งศิลปะแล้วก็ดนตรีอยู่พอสมควรในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับซึ่งใน voice line ของตัวของซินหยานเองเนี่ยก็ยังบอกไว้ด้วยว่า Zhongli เนี่ยเคยชวนให้ซินหยานไปแสดงคอนเสิร์ตที่บ้านตัวเองด้วยครับ อย่างที่ 3 ครับผมนะ Zhongli ไม่เข้าใจความยากจนฮะในส่วนนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า Zhongli เนี่ยเป็นคนที่ใช้จ่ายหรือว่าคิดเงินหรือทำอะไรได้ค่อนข้างที่จะแย่ในเรื่องของการใช้เงินเลยก็ว่าได้นะครับด้วยความที่ว่า Zhongli เนี่ยได้รับประโยชน์จากการที่เขาเป็นตัวของสถานะอาคอนหรือว่าจะเรียกว่าเขาเป็นเทพแห่งหิน ซึ่งไอ้คำว่าเทพแห่งหินเนี่ยเขามีตัวของโนซิสใช่ไหมซึ่งตัวของโนซิสของเขาเนี่ยจะมีหน้าที่ในการเสกมอร่าขึ้นมาได้ หรือว่าเสกเงินขึ้นมาทำให้เขาเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่ามานั่งคิดเล็กคิดน้อยเวลาซื้ออะไรนะครับเพราะงั้นเวลาเขาซื้ออะไรส่วนใหญ่เขาก็จะเหมาไปเลย แล้วก็เสกตังค์ให้นะครับโดยที่ไม่ครบจำนวนหรืออาจจะล้นกว่าจำนวนด้วยซ้ำอะไรประมาณนี้ และถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะใช้ชีวิตมาแบบมนุษย์ทั่วไปเป็นเวลานานมากๆแล้วนะครับแต่จนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังไม่เข้าใจปัญหาของมนุษย์เกี่ยวกับการใช้จ่ายหรือว่าการแลกเปลี่ยนสินค้าอยู่ดีครับเขาใช้จ่ายไม่เป็นก็อย่างที่บอกเขาว่าเขาไม่ได้ซื้อทีละชิ้น2ชิ้นนะครับเขาอยากซื้ออะไรเขาเหมาเกลี้ยง หรือว่านี่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เทแวดเงินเฟ้อวะ <laughs> อย่างที่ 4 ที่ Zhongli ไม่เคยจะบอกคุณนะครับก็คือ Zhongli เนี่ยเคยติดเหล้ามาก่อนเว้ยอันนี้ผมว่าหลายๆคนไม่รู้ คือในสมัยเมื่อหลายร้อยหรืออาจจะเกือบพันปีหรือพันกว่าปีก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ตัวของตรงเวลาตรงนี้นะเอาเป็นว่าในอดีตของ Zhongli ก็แล้วกันนะครับ อดีตของ Zhongli เนี่ยเคยได้กินเหล้าชนิดหนึ่งนะครับที่เวนตีเนี่ยเอามาฝาก ซึ่ง มันไม่ใช่เหล้ามันเป็นไวน์เว้ยไวน์ชนิดนั้นก็คือ dandelion wine ซึ่งตัวของ Zhongli เนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าจะชอบตัวของ dandelion wine พอสมควร แล้วก็ในอดีตเนี่ยเขาก็ดื่มตัวของ dandelion wine อยู่เป็นประจำด้วยนะ แต่ว่าแน่นอนว่าสาเหตุที่ Zhongli ได้กินไวน์กินเหล้าเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเป็นติ แต่ไม่ใช่แค่ Zhongli เว้ยตัวของเวนตีเนี่ยมักจะเอาตัวของ dandelion wine หรือว่าไวน์หรือเหล้าต่างๆเนี่ยเอาไปให้ทั้ง Zhongli แล้วก็อาคอนคนอื่นๆด้วยนะครับเมื่อพวกเขาเจอกันนะสมมติว่า แบบว่าคือเวนติเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาเป็นเทพแห่งเมืองอิสระอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็ไปไหนมาไหนก็ตามสะดวกของเขาแล้วเขาก็เอาเหล้าไปฝากทุกประเทศเลย <laughs> ว่างั้นเลยก็ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า Zhongli เองก็เคยติดเหล้าเหมือนกันมันไม่ใช่เหล้าอ่ะมันเป็นไวน์แต่นั่นแหละคงไม่ต่างกันมากหรอกมั้งก็ไวน์คือองุ่นหมักเหล้าคือข้าวหมักใช่ไหมบอกวะ <laughs> ไม่รู้อ่ะผมไม่ค่อยมีความรู้เอาตรงนี้เอาเป็นว่านั่นแหละครับ Zhongli ก็เคยติดไวน์มาก่อนแล้วกันสิ่งที่ 5 ที่ Zhongli เนี่ยไม่เคยบอกคุณมาก่อนนะครับในส่วนนี้ก็คือ Zhongli เนี่ยเขาเคยระแวงเวนติมากๆครับฟังจากหัวข้อเนี่ยมันดูน่าแปลกใช่ไหมครับเพราะว่าเทพที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาเทพทั้งหมดอย่าง Zhongli เนี่ยนะจะมานั่งกลัวเทพขี้เมาอย่างเวนติในจุดนี้จริงๆแล้ว Zhongli เนี่ยไม่ได้ระแวงเรื่องของความแข็งแกร่งของเวนติครับแต่ว่าเพราะว่าเวนติเนี่ยเคยแกล้ง Zhongli จนทำให้ถึงกับแบบว่า Zhongli เนี่ยโกรธหรือว่าไม่พอใจในการกระทำของเวนติเลยเว้ยแล้วก็ถึงแม้ว่า Zhongli เนี่ยจะไม่ได้เจอกับเวนติมานานนะครับแต่ว่าเขาก็ยังคงคิดอยู่ในใจตลอด <laughs> ว่าเวนติถ้ามาครั้งหน้าเนี่ยเวนติจะแกล้งอะไรเขาอีกนะครับเรียกได้ว่าระแวงสุดๆเลยก็ว่าได้นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า Zhongli ไปโดนเวนติแกล้งอะไรถึงหัวร้อนได้เพราะปกติ Zhongli ก็ดูเป็นคนที่ไม่ค่อยจะแคร์อะไรอยู่แล้ว อย่างที่ 6 อย่างสุดท้ายนะครับของคลิปนี้ก็คือ Zhongli เนี่ยจำได้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นครับถึงแม้ว่า Zhongli เนี่ยจะอยู่มานานถึง 6,000 ปีนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่เคยลืมอะไรสักอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตเลยครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าตัวของ Zhongli เนี่ยขึ้นมาเป็นอาคอนตอนไหนแต่รู้แค่ว่าอายุเขา 6,000 ปีถูกปะแต่ว่าในข้อมูลที่ผมหามาเนี่ยเขาบอกว่า Zhongli จำได้ทุกอย่างหมายความว่าผมก็เลยสรุปประมาณว่าเขาน่าจะจำได้ตั้งแต่ที่ตัวเองเกิดคือ0 ขวบจนถึงปัจจุบันก็ไม่น่าจะเวอร์ไปมั้งเพราะว่ามันก็คือตัวละครในเกมอ่ะมันไม่ใช่ชีวิตจริงถูกปะและแน่นอนเขาว่าสาเหตุที่เขาจำได้ทุกอย่างเนี่ยก็เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเทพแห่งพันธสัญญาก็คือยังไงเขาก็ต้องจำทุกอย่างที่เกิดขึ้นถูกไหมไม่งั้นคือถ้าสมมุติว่าแบบ Zhongli ไปสัญญากับคนคนหนึ่งไว้แล้ว Zhongli ลืมทำไงก็ไม่ใช่เทพแห่งพันธสัญญาถูกปะ <laughs> ในเมื่อลืมสัญญาก็ Zhongli ก็เลยจำเป็นที่จะต้องจำทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับและแน่นอนว่าไม่ว่าเรื่องนั้นจะปวดเจ็บเอ้ยปวดเจ็บพี่อะไรวะไม่ว่าเรื่องนั้นจะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม Zhongli ก็ยังคงจะต้องจำหรือว่าเก็บความจำเหล่านั้นไว้ในจิตใจกันนะก็น่าเศร้าดีเหมือนกันนะแต่ว่าก็แน่นอนว่าอันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุนะครับที่ทำให้ Zhongli เนี่ยเชี่ยวชาญในหลายๆด้านนั่นเองเชี่ยวชาญในหลายๆด้านก็แบบอย่างแบบว่าเขาเป็นอะไรนะเขาเป็นที่ปรึกษาของหวังเชิงใช่ไหมแล้วก็เป็นโอ้หลายหลายอาชีพคือ Zhongli นี่ผ่านอะไรมาเยอะนะ 6,000 ปีเนี่ย ก็ จบไปแล้วนะครับกับทั้ง 6 หัวข้อเป็นยังไงกันบ้างครับมีข้อไหนที่คุณผู้ชมเนี่ยรู้อยู่แล้วหรือเปล่าหรือมึงรู้หมดแล้ว 6 ข้อก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่าไอ้เหี้ยกูรู้อยู่แล้วอะอะไรเงี้ย ส่วนโหวตที่ผมตั้งโหวตไปแล้วมีโหวตไพมอนกว่า 60 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วผมยังไม่ได้ทำไพมอนเนี่ยเป็นเพราะว่าข้อมูลที่ผมหาจากไพมอนเนี่ยมันน้อยมากๆนะครับน้อยเกินไปจนแบบผมคิดว่าไม่น่าจะเอามาทำคลิปดีกว่านะครับรอให้เกมเนี่ยมันไปมากกว่านี้แล้วค่อยเอามาทำนะครับเพราะว่าไพมอนเนี่ยถึงแม้ว่าจะอยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นเกมแต่มันก็ไม่เคยมีอะไรหลุดรอดออกมาให้เรารู้เลยตั้งแต่ที่บอกว่าไพมอนเป็นตัวอะไรหรืออะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าจะมาทำคอนเทนต์แบบว่า 5 ทฤษฎีดังของไพมอนเนี่ยมันก็มีคนทำเยอะแล้วนะครับผมก็เลยไม่ทำดีกว่าทางนั้น ไว้ รอให้มีข้อมูลมากกว่านี้เดี๋ยวผมค่อยมาทำแล้วกันนะครับในส่วนของไพมอนเพราะว่าคลิปมันก็น่าสนใจจริงๆนะครับในเมื่อคนโหวตมาตั้ง 60 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่เป็นว่าคลิปนี้เนี่ยก็จบแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับและนี่ก็คือทั้งหมด ของคลิปนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าถ้าหากชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด
Didn't really just forget that melody.
Subscribe เพื่อแรงใจกับคลิปใหม่ๆของผม
Alright, na
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับบายจ้า
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door, I shine my wrist.